หนึ่งค่าคำนับน้อมต่อพระครูผู้การุนุณโอเอื้อและเจือจุนนอนุสาทุกสิ่งสันยังบ่สอาบก็ได้สาบทั้งบุญบาป ิ่งอันที่แจ้งและแบ่งปัน,นขยายอัดให้ชัดเจนจิตมาอาดด้วยเมตตาและกะรุณาพอเอียงเอง็นเหมือนท่านมา ให้ฉลาดและแหลมคมข,มขจัดเคล้าบันเทาโมหาจิตมืดที่งุนงมกังขานณารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจคุณส่วนนี้ควรนับถือว่าเลิ น่าเดนตายควรนึกและรึกนัยจิตน้อมนิยมชม